Action เริ่มเลยครับ
โอเค ตอนนี้ลูกค้าลงทะเบียนเรียบร้อยกำลังจะเดินไปใช้งานที่ ตรงหน้าห้องมั่นคงนะครับ ไปใช้งานโดย self service นะครับ ลูกค้ามาถึงลูกค้าก็เลือกช่องฝากที่ตัวเองเลือกไว้นะครับ แล้วก็กดโอเค เสร็จ แล้ว
Please place your fingerprint on the sensor.
ลูกค้าจะต้องประทับลายนิ้วมือครับ หน้าหัสผ่าน
Please enter your PIN.
โอเค ลูกค้าใส่ password ที่ตัวเองเลือกไว้ครับ แล้วก็กดโอเคครับ โอ เคครับประตูเปิด
Okay, you can use your safety deposit box.
แล้วครับ ลูกค้าจะสามารถเข้าไปดูว่าตู้ตัวเองอยู่ตรงไหนนะครับ
Thank you.
ครับ จากนั้น
จากนั้นลูกค้าก็ กดที่ตัว button นี้ก่อนครับ เพราะว่าตู้มันล็อกอยู่ครับ แต่แล้วก็จะโชว์ตัวเลขขึ้นมาให้ลูกค้าป้อน password safe แล้วก็กด enter ที่ตรงปุ่ม button ครับ ประตูเปิดแล้วครับ ลูกค้าใช้งานได้นะครับ ทีนี้ที่หน้าจอเนี่ยก็จะบอกว่า ตอนนี้มีลูกค้าท่านอื่นใช้อยู่นะครับ ลูกค้าท่านที่มารออยู่ก็ให้รอไปนิดหนึ่งนะครับ ก็รอลูกค้าเสร็จแล้วก็ค่อยเข้าไปใช้นะครับ พอเสร็จแล้วลูกค้าก็จะปิดนะครับ ปิดลูกค้าปิดแล้วก็โฮไว้นิดหนึ่งครับ แล้วก็จะเห็นว่า สัญลักษณ์แม่กุญแจสีแดง ขึ้นมาก็แสดงว่าล็อกแล้วก็ตู้ก็จะปิดไปนะครับ ทีนี้ ถ้าลูกค้า